พามารู้จักกับ Intel NUC นวัตกรรมคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วจาก Intel ที่จะช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจของคุณได้ดียิ่งขึ้น เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ คุณผู้ชมรู้จัก Intel NUC กันหรือยังครับ เคยรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้จะทบทวนความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Intel NUC ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง Intel NUC นะครับย่อมาจาก Next Unit of Computing คือ Intel เนี่ยต้องการจะบอกคนทั้งโลกว่า คอมพิวเตอร์มันไม่จำเป็นจะต้องมีรูปแบบแค่ สองสาม ฟอร์มที่เราใช้กันมาตั้งแต่ในอดีต ไม่ได้มีแค่ Desktop Computer ไม่ได้มีแค่ laptop Computer แต่คอมพิวเตอร์สามารถมาในรูปแบบของฟอร์มเล็กจิ๋วแบบนี้ก็ได้ พอเรามีคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้ เราสามารถนำไปใช้งานในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมนะครับเป็นหน่วยงานธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SMB SME เป็นธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงธุรกิจขนาดกลางนะครับ คุณอาจจะมีจอที่เป็น Information Display คุณอาจจะมีจอที่เป็น Digital Signage คุณอาจจะมีเครื่อง Kiosk ที่เป็นตู้ให้บริการกับลูกค้าของคุณ อุปกรณ์เหล่านี้ครับต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้ ที่มันสามารถติดตั้งเข้าไปบนหลังจอได้ ติดตั้งเข้าไปในตู้ signage ได้ ติดตั้งเข้าไปในตู้ kiosk ของคุณได้ เป็นเครื่องขนาดเล็กๆ กินพื้นที่น้อยๆ แต่มีพลังในการใช้งานที่จะทำให้รูปแบบที่คุณต้องการเนี่ยทำงานได้อย่างแน่นอน คอนเซปต์ของ Intel นะครับ small outside powerful inside นี่ ถึงเขาจะมีขนาดเล็กขนาดนี้นะครับ แต่เขามีสเปคและมีพลังเพียงพอที่จะตอบสนองงานของคุณได้อย่างแน่นอน นี่ ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีนะครับ คือ Intel เนี่ยเปิดตัว Intel NUC มาตัวแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ตอนนี้เกือบ สิบ ปีแล้ว Intel พัฒนา Intel NUC มาหลายรุ่นมากๆ แต่ละรุ่นคุณผู้ชมดูสิครับ โอ้โหเขาจะมีหลายขนาดนะ แค่วางอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่า เอ๊ะ ขนาดมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ มันมีเล็กมากๆ มันมีเล็กแบบสูงหน่อย แล้วก็มีกว้างออกมานิด แล้วก็มีกว้างออกมาหน่อย แต่ละรุ่นเหมาะเอาไปใช้งานยังไง เพราะหลายคนที่เริ่มสนใจ Intel NUC เดินไปบอกหน้าร้านว่าต้องการจะซื้อ Intel NUC คนขายถามกลับมาทันทีว่า Intel NUC มีทั้งหมด สิบ รุ่นครับพี่ พี่ต้องการรุ่นไหนครับ แค่นี้ก็งงแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะทำให้คลิปนี้กลายเป็นคัมภีร์แก้งงให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน เรามี Intel NUC ที่วางตรงนี้คร่าวๆนะครับ ห้า รุ่นที่เหมาะสำหรับธุรกิจระดับ SMB SME ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง คุณจะได้เจอกับ ห้า รุ่นนี้อย่างแน่นอน แล้วคุณจะรู้ว่าแต่ละรุ่นเหมาะกับการใช้งานแบบไหนอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มต้นที่ Intel NUC ที่เป็นรูปทรง basic ที่เราคุ้นเคยกันก่อนนะครับ ผมแบ่งออกเป็น สาม รุ่นมาวางตรงนี้ไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน คุณผู้ชมจะคุ้นเคยกับ Intel NUC ในรูปทรงแบบนี้นะครับ คือเป็นกล่องสีดำๆขนาดเล็กๆ แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมอันนี้คือ สาม รุ่น แต่ทำไมแต่ละรุ่นถึงมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะบางตัวก็แบนๆกว้างหน่อย ตัวนี้ผอมๆสูงนิด ตัวนี้ก็เป็นทรงเดียวกัน แต่ทำไมเตี้ยลงหลายคนอาจจะงงตรงนี้แหละว่า เอ๊ะ ทำไมขนาดมันก็ใกล้เคียงกันนะ มันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากนัก แต่ทำไมถึงต้องทำให้มันแตกต่างกัน ง่ายๆครับ เขาแบ่งออกเป็น สาม ระดับ Intel NUC ทรงนี้นะฮะ แบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับเล็ก ระดับกลาง ระดับใหญ่ สำหรับงานที่มีระดับความยากและ performance ที่แตกต่างกัน นะพอแบ่งเป็นอย่างนี้เข้าใจง่ายเลย อ่า เริ่มที่รุ่นแรกก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กสุดก่อนเลยตัวแรกนี้คือ Intel NUC สิบเอ็ด Essential Intel NUC ทุกวันนี้นะครับ เป็นรุ่น สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งเขาจะนับตาม Gen ของ ซี พี ยู ก็คือ ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด นั่นเอง Essential เนี่ยจะถือเป็น Intel NUC รุ่นที่แบบว่าสำหรับงานเบาๆ งานสบายๆ คุณอาจจะมีจอสักหนึ่งหรือสองจอ ต้องการจะเปิดวิดีโอ loop วนไปวนมาแค่นั้น คุณไม่ต้องการสเปคที่สูงมาก และต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วที่ไปใส่หลังเครื่องนี้ได้ และมีราคาที่ไม่แพง นี่เลยครับ Intel NUC สิบเอ็ด Essential ตอบโจทย์งานชนิดนี้แน่นอน เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับเขาจะมี ซี พี ยู ให้เลือกแค่ สอง รุ่นเท่านั้น นั่นก็คือ Intel Celeron กับ Intel Pentium สองรุ่นนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดอยู่แล้วนะครับ อย่าง Celeron เนี่ยโอ้โห เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับ ถือว่าประหยัดงบประมาณมากๆ แล้วใช้งานได้ดีเลย สำหรับงานง่ายๆ อย่างเปิดวิดีโอวนลูปบนหน้าจอ คุณสามารถเอาเครื่องนี้ไปใช้ได้เลย ถ้างานของคุณมีความ advance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะไม่ได้แค่เปิดวิดีโอแล้ว อาจจะมีการเปิดเบราว์เซอร์ อาจจะมีปุ่มสั่งการ touch screen นะครับ ต้องมีการเปิดโปรแกรมต่างๆขึ้นมา คุณต้องการ performance ของเครื่องที่สูงขึ้นละ คราวนี้คุณต้องขยับขึ้นมาครับ จาก NUC สิบเอ็ด Essential เป็น NUC สิบเอ็ด Performance นี่ครับ อันนี้ถือเป็นรุ่นกลางของ Intel NUC เลย NUC สิบเอ็ด Performance นะครับ จะมี ซี พี ยู ให้เลือกตั้งแต่ Core ไอ สาม Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด คุณสามารถเลือกประสิทธิภาพของเครื่องได้ตามลักษณะงานที่คุณมีเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีพอร์ตที่เป็นทั้งพอร์ต display พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ที่ครบสมบูรณ์มากกว่ารุ่น Essential นะครับ มีทั้ง Display Port มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีพอร์ต Thunderbolt ด้วยนะครับ คุณสามารถต่อจอหลายๆ จอออกมาได้ แล้วในจอแต่ละจอเนี่ยเป็นจอความละเอียดสูงได้ด้วยนะครับ นี่คือระดับ Performance ที่คุณต้องใช้เลยนะครับสำหรับ NUC สิบเอ็ด Performance ตัวนี้ แต่ถ้างานของคุณ Advanced ขึ้นไปอีกนี่แล้วคราวนี้เป็นแบบระดับองค์กรขนาดกลางแล้ว คุณต้องการประสิทธิภาพที่สามารถเปิดเครื่องทำงานได้ในระดับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด เจ็ด วัน แบบไม่มีหยุดเลยทำงานไปเรื่อยๆ แล้วต้องการฮาร์ดแวร์ที่ได้รับการ certify เรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานว่าสามารถทำงานได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายอย่างแน่นอน คุณต้องเลือกเป็น Intel NUC สิบเอ็ด Pro NUC สิบเอ็ด Pro ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่น Advanced ของรูปทรง NUC ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่านอกจากคุณจะเลือกได้ Core ไอ สาม Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด สำหรับตัว ซี พี ยู นะครับ คุณยังสามารถเลือกเป็น ซี พี ยู รุ่นที่เป็น vPro ได้ด้วย vPro คืออะไร vPro คือเซตคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ที่ทาง Intel จัดสรรมาแล้วทำการทดสอบเป็นอย่างดีแล้วว่าฮาร์ดแวร์ชุดนั้นสามารถทำงานเข้ากันได้เป็นอย่างดี รับรองประสิทธิภาพทำงานได้อย่างมั่นคงเสถียรอย่างแน่นอน คุณสามารถเลือกรุ่นเป็น vPro ได้ แล้วใส่ เอส เอส ดี เข้าไปเป็นตัวที่ สอง ได้ นี่คือความ Advanced ของ NUC สิบเอ็ด Pro นะครับแล้ว NUC สิบเอ็ด Pro เนี่ยเขาก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อให้อย่างครบครันจริงๆนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต มี Thunderbolt สอง พอร์ต มีพอร์ต ยู เอส บี นะฮะ เรียกว่าต่อจอได้ถึง สี่ จอ แล้วประสิทธิภาพเนี่ยเป็นจอคุณภาพสูงได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่อง kiosk ที่มีระบบสั่งงานซับซ้อน มีโปรแกรมหลายโปรแกรมที่ต้องทำงานร่วมกัน ตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แยกความแตกต่างของทั้งสามรุ่นออกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ เล็กกลางใหญ่อ่าต่อมาครับ เวลาคุณซื้อ Intel NUC นะครับ ทุกรุ่นเนี่ยทั้ง สาม รุ่นนี้คุณสามารถเลือกได้ด้วยว่ามีแบบ slim และแบบ tall นี่ มีตัวเครื่องแบบ สอง ชั้นกับแบบ หนึ่ง ชั้น ถามว่าทำไมต้องมีให้เลือก คือทาง Intel เนี่ยต้องการจะให้มันมีความหลากหลายในการใช้งานให้มากที่สุด และให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุด แบบ slim ก็คือถ้าคุณต้องการพื้นที่จำกัด คุณไม่ได้ต้องการพอร์ตจำนวนเยอะมาก คุณก็เลือกแบบ slim คุณก็สามารถยัดเข้าไปในที่แคบๆได้ แต่ถ้าคุณอยากได้พอร์ตเยอะขึ้น คุณสามารถเลือกเป็นรุ่น tall รุ่น tall ก็จะมีช่องระบายอากาศมากขึ้น แล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถสั่งพอร์ตที่มีมากขึ้นได้ ซึ่งมีทั้ง สาม รุ่นนี้เลยนะครับ ทั้ง Essential ทั้ง Performance แล้วก็ Pro ยังไม่จบแค่นี้ครับ เวลาคุณไปซื้อ คนขายจะถามคุณอีกว่าได้ Intel NUC รุ่นที่คุณต้องการแล้ว คุณต้องการแบบ kit หรือแบบ Complete Set คือทาง Intel เนี่ยต้องการให้ลูกค้าเนี่ย custom เลือกได้ตามความต้องการจริงๆ บางคนเนี่ยต้องการเลือก ซี พี ยู อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวไปใส่แรมเอง เอาจำนวนแรมตามที่เราต้องการไปใส่ เอส เอส ดี ความจุที่เราต้องการเอง อยากได้แบบนั้นทำได้ครับ เลือกเป็นชุด kit เขาจะมี สอง ชุดให้เลือกก็คือ kit กับ Complete Set ชุด kit เนี่ยคือไม่มีแรมไม่มี เอส เอส ดี คุณไปเลือกใส่เองตามความต้องการ คุณอยากได้ยี่ห้ออะไรความจุเท่าไหร่ไปใส่เองเลย กับอีกชุดหนึ่งก็คือ Complete Set สมมติว่าคุณมีความต้องการของคุณ Standard บอกว่า RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง ซื้อไปแล้วใช้งานได้เลย ให้เลือกเป็น Complete Set ครับ ต่อมาเป็น Intel NUC อีก สอง รูปแบบครับสำหรับงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เริ่มต้นจากฝั่งขวานี้ก่อนนะครับ นี่คือ Intel NUC Element Intel NUC Element เนี่ยจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วสำหรับความต้องการที่สูงมากขึ้น ในกรณีที่คุณต้องการที่จะอัปเกรดเครื่องได้ด้วย ตัวชุด Element ตัวนี้เนี่ยเขาจะแยกชิ้นส่วนของตัวเครื่องออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเรียกว่า Compute Element ในนี้นะครับแผ่นเล็กๆนี่นะครับเป็นศูนย์รวมที่มีทั้ง ซี พี ยู RAM Bluetooth และ Wi-Fi รวมอยู่ในนี้เสร็จสรรพเรียกว่า Compute Element เมื่อนำชุดนี้มาเสียบกับชุดตัวถังหรือที่เรียกว่า Chassis Element เครื่องนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถอัปเกรดได้ทันที คุณสามารถเปลี่ยนเฉพาะชุด Compute Element ตัวนี้เพื่ออัปเกรดตัวเครื่องได้ โดยที่เครื่องไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ใช้เครื่องเดิมอัปเกรดเฉพาะ Compute Element แล้วอัปเกรดสเปค เหมาะสำหรับงานที่ต้องการสเปคใหม่อยู่เสมอ มีลูกเล่นเพิ่มขึ้น หรือต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องอยู่เสมอ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับ ซึ่งชุด Compute Element ตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ มีให้เลือกตั้งแต่ ซี พี ยู Celeron Pentium Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด หรือจะเลือกเป็นรุ่น vPro ก็ได้ เพราะว่าเขาสามารถเซตออกมาเป็น Intel vPro ที่ Certify และทดสอบมาอย่างเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู RAM และ เอส เอส ดี ให้เข้ากันได้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด มีให้เลือกแบบครบชุดเลยนะครับ ในขณะที่ตัวถังหรือ Chassis Element เนี่ยก็มีให้เลือกสำหรับการใช้งาน สอง รูปแบบ แบบแรกคือ Chassis Element แบบ Pro Intel NUC Essential รุ่น Pro Chassis ตัวนี้จะมี สอง แบบให้เลือกนะครับ แบบมีการ์ด Capture กับแบบไม่มีการ์ด Capture ซึ่งตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ จะมีการ์ด Capture ด้วย สังเกตว่าเขาจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต อยู่ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นการ์ด Capture เราสามารถต่อภาพจากกล้อง หรือต่อภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเพื่อมาทำ stream ในเครื่องนี้ได้เลย แล้วก็มีช่องระบายอากาศรอบตัวเครื่องด้วย กับอีกแบบหนึ่งครับสำหรับงานที่ไม่ใช่งาน indoor คราวนี้เป็นงาน outdoor แล้ว คุณอาจจะต้องไปแขวนเครื่องอยู่ข้างนอก โดยที่ตัวเครื่องตัวนี้จะต้องทนสภาวะอากาศได้ เขาสามารถกันน้ำได้นะ ในระดับ ไอ พี ห้าสิบ ต้องมีกล่องหุ้มให้เขานิดนึง แต่น้ำกระเซ็นมาโดนไม่เป็นไร แล้วก็มีครีบระบายความร้อน สามารถระบายความร้อนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีพัดลมเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าทนทุกสภาวะอากาศเลย เขาจะมีแชสซีของรุ่น Element อีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่า Rugged Chassis Rugged Chassis ตัวนี้นะครับจะไม่มีรูระบายอากาศเลย แล้วไม่มีพัดลมระบายอากาศด้วย เป็นแบบ fanless เลย ตัวเครื่องเนี่ยจะถูกออกแบบ body ให้เป็น Heat Sink ซึ่งสามารถระบายอากาศได้ด้วยตัวมันเอง แล้วเปลี่ยน Compute Unit ได้ด้วย อัปเกรดได้สุดยอดไหมฮะ custom ได้เยอะมาก กับแบบสุดท้ายครับที่จะแนะนำซึ่งจะเหมาะสำหรับ SMB SME ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง นี่คือ Intel NUC เอ็ม สิบห้า Laptop Kit ผมเคยรีวิวไปแล้วสำหรับ laptop Intel NUC เอ็ม สิบห้า ตัวนั้นเป็น Complete Set คือจะมีทุกอย่างเบ็ดเสร็จมาให้คุณเลยนะครับ Intel เขาจัดทำเป็นโน้ตบุ๊กแบบ Intel ขึ้นมา ซึ่งจะได้ตรงตามคอนเซปต์ของแพลตฟอร์ม Intel Evo แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ชิปเซ็ต Intel ใช้ชิปกราฟิกของ Intel Iris Xe นะครับ ใช้อุปกรณ์ component เสริมที่เป็น Intel ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Intel เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง ชุดได้ Wi-Fi หก Thunderbolt สี่ ต่อจอได้ความละเอียดสูง เทคโนโลยีเหล่านี้รวมกันทั้งหมดเป็น Intel Evo แต่ถ้าคุณไปซื้อตามร้านคุณจะได้เป็น Intel NUC เอ็ม สิบห้า แบบ Complete Set ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีหน่วยงานธุรกิจที่เขาต้องการ custom บางอย่าง ให้มันแตกต่างออกไปเพื่อให้เหมาะสมกับเขามากขึ้น สมมติ standard ของ Intel NUC เอ็ม สิบห้า ที่เป็น Complete Set เนี่ยเขาใส่ เอส เอส ดี มาความจุเท่าหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ เราไปใช้งานตัดต่อ เราไปใช้งาน storage ที่ต้องการใช้ storage เยอะๆ แนะนำให้เลือกตัวนี้ครับ คล้ายๆกันเลยนะ ที่กล่องเขาจะเขียนมีความแตกต่างกันเล็กน้อย นี่คือ Intel NUC เอ็ม สิบห้า Laptop Kit พอมีคำว่า Kit คือคุณสามารถปรับแต่ง custom ได้ในส่วนรายละเอียด ตัวนี้จะไม่มี เอส เอส ดี มาให้ คุณสามารถไปเลือกซื้อ เอส เอส ดี ขนาดและความจุและความเร็วเท่าที่คุณต้องการเลย ใส่เข้าไปได้เลยครับ มันจะเหมาะมากสำหรับหน่วยงานที่ต้องการว่าเฮ้ยเราต้องการ storage เยอะเป็นพิเศษ เราจะไปซื้อ เอส เอส ดี เอง แล้วเราก็มี เอส เอส ดี รุ่นที่เราต้องการอยู่แล้ว ซื้อใส่ได้เองเลย นี่ครับคือ Intel NUC เอ็ม สิบห้า Laptop Kit ทั้งหมดนี้คือ Intel NUC Family ทั้ง ห้า รุ่นที่ได้แนะนำไปนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะคลายความงงและความสงสัย และสามารถไปเลือกซื้อเลือกหา Intel NUC มาใช้งานได้ตรงกับความต้องการของคุณนะครับ หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปเลย ผมจะยกตัวอย่างร้านที่คุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถไปถามหน้าร้านได้เลย อย่างร้าน Jet Computer Elysium Gadget Speed Computer หรือว่า เจ ไอ บี Advice หรือจะไปสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บก็ได้นะครับ ทูโฮม ดอท คอม เนี่ยเขาทำเป็นหน้าแคตตาล็อกสำหรับ Intel NUC โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าอยากได้คอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วให้นึกถึง Intel NUC